สวัสดีค่ะ วันนี้ประภานีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ คิดอะไรอยู่ สวัสดีค่ะ หัวใหญ่มาก มีข่ามีพริกสด มีข่ามีพริกสด ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันช่วงเช้าๆนะคะ อากาศดี อากาศดีนะคะทุกคน มีความสุขในการทำงานนะคะ ชาวครีเอเตอร์ ไม่ถอดใจ เช้ามาก็ส่งภาพนิ่ง ทักทายเพื่อนๆ นะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน นะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน เพื่อนชาวครีเอเตอร์ วันนี้มาเจอกับประภานีช่วงเช้า ซึ่งก็ ทำภารกิจทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ประภานีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ จะมีตะไคร้มีใบมะกรูด ช่วงเช้าๆอากาศดีเจอกันทุกคนทุกวันนะคะเพื่อนๆ ทำเครื่องต้มยำนะคะ เครื่องต้มยำ ช่วงเช้าๆอากาศดีเจอกันทุกคนทุกวันนะคะเพื่อนๆ มีข่ามีพริกสด เช้ามาก็ส่งภาพนิ่ง ทักทายเพื่อนๆ นะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน สวัสดีค่ะ มีความสุขในการทำงานนะคะ ชาวครีเอเตอร์ ไม่ถอดใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ประภานีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ มีข่ามีพริกสด ในช่องของคุณ ทำเครื่องต้มยำนะคะ เครื่องต้มยำ ช่วงเช้าๆมา หัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้ประภานีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ นะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ช่วงเช้าๆอากาศดีเจอกันทุกคนทุกวันนะคะเพื่อนๆ ในช่องของคุณ เช้ามาก็ส่งภาพนิ่ง ทักทายเพื่อนๆ ในช่องของคุณ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ในช่องของคุณนะคะทุกคนให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน เพื่อนชาวครีเอเตอร์ วันนี้มาเจอกับประภาณีช่วงเช้า ซึ่งก็ ทำภารกิจทุกวันนะคะ ช่วงเช้าๆอากาศดีเจอกันทุกคนทุกวันนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ เช้ามาก็ส่งภาพนิ่ง ทักทายเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ประภาณีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ เจอกันช่วงเช้าๆนะคะอากาศดี อากาศดีนะคะทุกคน ทำเครื่องต้มยำนะคะเครื่องต้มยำ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะช่วงเช้าๆมา ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คิดอะไรอยู่ เจอกันช่วงเช้าๆนะคะ อากาศดี อากาศดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ประภานีมาทำกิจกรรมในช่วงเช้านะคะ